อันนี้ข้าว ที่เราใส่มูลไส้เดือน 2 ไร่ก็ใส่ไป200 กิโลข้าวนาดำนาโยน ต้นมันจะใหญ่ลำเฟืองมันจะใหญ่ ห่วงมันใหญ่ใหญ่กว่าขวานอีก เพราะว่าลำเฟืองมันใหญ่ลำเฟืองจะใหญ่มากเลย ลำเขาจะเสมอ สวย ลำจะสวย ต้นข้าวจะแข็งแรงไม่ค่อยล้มจะมีนิดหน่อย สวยงามมากเลย อันนี้2 ไร่ เป็นข้าวเหนียวค่ะตรงนี้เหลืองแล้ว สวยต้นเขาจะสวยมากเลย ตรงนี้บริเวณนี้2 ไร่ ที่ใส่มูลไส้เดือนไป มันจะเสมอ ต้นมันจะเท่าๆกันหมดเลยไม่เหมือนนาหวาน ถ้านาหวานต้นเขาจะเล็กๆรีบๆแบบเนี้ย ต้นรีบๆ ต้นไม่ใหญ่ รวงก็ไม่ใหญ่ แข็งแรง แล้วก็ไม่ล้มด้วย เดี๋ยวปีหน้าเราต้องใส่ไร่ละ200 กิโลให้ได้ ปีนี้มันแล้ง ไม่มีน้ำให้ใส่รอบสอง ก็เลยใส่ได้รอบเดียว ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วอีกประมาณ 3-4 วันก็น่าจะเกี่ยวได้แล้ว จะเสมอมากเลย ไม่ล้มด้วย เพราะว่าต้นเขาแข็งแรง เราลองพื้นไป เราลองพื้นด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนไป ก็ทดสอบแค่2 ไร่ ก็ได้ผล ใส่นิดเดียวได้ผลเกินคาดเลย โอเคอีกประมาณ 3-4 วัน น่าจะมาเกี่ยวได้แล้ว